ลูกรักลูกรักของพ่อ
พ่อ
พ่อไม่เข้าใจลูกเป็นถึงทายาทมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งแต่ทำไมจะต้องไปทำหน้าที่เป็นเด็กฝึกงานด้วย
พ่อคะเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยคือการเรียนรู้นะคะถ้าหนูไม่ทำแบบนี้เนี่ยหนูจะรับช่วงต่อจากพ่อได้ยังไงล่ะคะแต่ว่าพ่ออย่าเพิ่งพูดนะคะพอดีว่าหนูต้องรีบไปหาข้อมูลฝึกงานก่อนนะคะ
หัวหน้าบริการบ้านเรานี่นา เขามาทำอะไรที่นี่อะ
เธอคือคุณหนูใหญ่
อะไรนะ เป็นคุณหนูใหญ่เหรอครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้น ท่านประธานจะมาเอาเรื่องคุณแน่นอน
ผอ.คะพอดีฉันมีธุระด่วนขอตัวก่อนนะคะ
นงนภา หรือว่าเธอจะเป็นคุณหนูของตระกูลอัครการ
อะไรนะ หัวหน้าเป็นลูกคุณหนูตระกูลอัครการ
เราต้องทำดีกับเธอให้มากๆนะคะเผื่อจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกับเขาบ้าง
คุณหนูอัครการมาทำงานกับเราแต่เรากลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยต่อไปนี้เนี่ยเราต้องปฏิบัติตัวต่อเธอให้ดีนะ
พ่อก็เหลือเกินไหนบอกว่าจะไม่เปิดฐานะของเราไงอย่างเงี้ยคงปิดใครไม่ได้แล้วมั้ง
คุณหนูใหญ่ผมนี่ตาบอดจริงๆเลย ไม่รู้ว่าคุณคือลูกสาวของท่านประธาน
พวกเขานึกว่าฉันเป็นลูกท่านประธานเลอสันงั้นเหรอช่างโง่จริงๆแบบเนี้ยก็ปล่อยเลยตามเลยไปดีกว่า